คนเรานี่ชอบคิดไปเองอยู่ตลอดเวลา คิดไปเองรู้สึกไปเอง คิดไปเองรู้สึกไปเอง คิดไปเองรู้สึกไปเองอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า มีเรื่อง ที่ ทำแล้วไม่สำเร็จนะ หรือว่าทำแล้วไม่เสร็จสิ้น มันก็เลยมีเรื่อง ให้ต้องคิด อยู่ตลอดเวลา วิตก ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ทำไมมนุษย์มีชีวิตแล้วจึงคิดไปเองอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะความกลัว ความอยากได้ ความต้องการ และสิ่งที่มุ่งหวัง คนเราก็เลยคิดไปเองอยู่ ไม่หยุดนะไม่พักนะไม่หยุดไม่พักไม่พอ เมื่อคนเราคิดไปเองบ่อยๆเข้านะจิตวิญญาณที่ บริสุทธิ์ก็จะเศร้าหมอง ที่สงบก็จะฟุ้งซ่านนะที่สุขก็จะทุกข์ ที่อุเบกขาอยู่ก็ไปดีใจเสียใจ อยู่กับสิ่งที่คิดไปเอง จริงๆวิธีที่จะหยุดคิดไปเองในเรื่องราวต่างๆที่เรา ยังทำไม่สำเร็จหรือว่าทำสำเร็จแล้วอยากจะทำให้สำเร็จอีก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ต้องการจะสร้างสรรค์สิ่ง ต่างๆให้เกิดขึ้น เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพื่อให้สำเร็จวัตถุประสงค์คนเราจึงต้องคิดอยู่ตลอดเวลา คิดหาวิธีคิดหาหลักการวิธีการ คิดไปคิดมาก็ หยุดคิดไม่ได้ ท่านก็เลยให้เราเลิกคิดไปเอง เมื่อเราเลิกคิดไปเองได้ เราก็ไม่ต้อง มี อาการผิดปกติ หรือว่า เกิดความทุกข์ขึ้นกับชีวิตจิตใจ ที่คนเรามีอาการปกติต้องกินเหล้ากินแล้วกินอีกต้องดื่มเหล้าดื่มแล้วดื่มอีกเนี่ย ต้องเที่ยวแล้วเที่ยวอีกเที่ยวผับเที่ยวบาร์หรือว่า เราต้องเล่นการพนันเล่นแล้วเล่นอีกเนี่ยหรือว่าเกียจคร้านทำการงานหรือว่าเบื่อหน่ายการเรียน หรือว่าชีวิตคู่ที่รักแล้วเลิกเลิกแล้วรักรักแล้วเลิกนะ ก็เพราะว่า คนเรานั้นหยุดคิดไม่ได้นี่เองนะคิดไปเอง ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่คนเรานั้น ไม่มีความสงบใจ เพราะคนที่มีความสงบใจ อยู่ใน ศีลธรรมอยู่ใน ธรรมะอยู่ในความดีเนี่ยก็จะไม่ค่อยวุ่นวายกับเรื่องของความคิด การเราคิดไปเองวันหนึ่ง 99% นะทำให้ความเป็นอยู่ ไม่ปกติสุขนะ และความเป็นอยู่ก็ไม่สงบสุข นะมีแต่เรื่อง วุ่นวายใจมีแต่เรื่องค้างคาใจมีแต่ปัญหาให้ทุกข์ใจ อันนี้ก็เกิดจากการที่คนเราคิดไปเองเนาะ คิดไปเองว่าถ้าเรามีหนี้สินแล้วเราปลดหนี้สินไม่ได้จะทำยังไง เรามีคนรักคนรักนอกใจคนรักไม่เข้าใจคนรักไม่ใจใส่ เราเรียนไม่ได้ดีทำงานไม่ได้ดีใช้ชีวิตไม่ได้ดีหรือว่าการงานการเงินไม่คล่อง ทำให้ชีวิตติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหาคือเราจะคิดไปเองแต่เอาจริงๆแล้วถึงจะมีอุปสรรคปัญหาถ้าหากเรา ใจเย็นๆนะใจเย็น มันก็จะมีทางแก้นะไม่ฝืน ก็เรามักจะฝืน ใจตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งการฝืนใจนี่แหละทำให้คนเราลำบากใจ ทุกข์ใจและทรมานใจ ท่านก็เลยให้เราปลงปล่อยวางละคลาย ในเรื่องที่เราไปยึดติดในเรื่องที่เราต้องการ เพราะบางครั้งคนเราเนี่ยความต้องการของคนเราเนี่ย ท่านเรียกว่า ไม่ถูกต้องตามทำนองของธรรมหรือว่า ไม่ถูกด้วยวาระเวลาและโอกาสมันก็เลย อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยถ้าเราอยากได้เป็นของเราคนต่อคนคนต่อวัตถุต่อดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆวัตถุธาตุต่างๆเนี่ย ลาภยศตำแหน่งที่เป็นรูปนามธรรมนามธรรมบ้าง รูปธรรมนามธรรมต่างๆที่เราไปยึดติดอยากได้หมกมุ่นผูกพันเนี่ย สาเหตุก็เกิดจากการที่คนเรานั้น มีชีวิตอยู่แล้วยึดติดและอยากได้แล้วก็ต้องการโดยที่ไม่รู้จักตัวเอง นะไม่รู้จักว่าการที่เรามีความดิ้นรนต้องการหรือว่ารอคอยคาดหวังหรือว่ายึดติดผูกพัน หรือว่าจริงจังทุ่มเทกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกินไปนั้น มันจะเป็นความ ทุกข์ทางใจโดยไม่รู้ตัว นะเขาเรียกว่าจริงจังเกินไป ท่านก็เลยให้เราสบายๆคลี่คลายผ่อนคลาย อย่าไปซีเรียสกับเรื่อง ต่างๆ เพราะว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปซีเรียสหรือเครียดเกินไป นะให้เรา ปกติให้เราปกติให้เรา มีจิตใจที่ปกติมีสติที่ปกติมีความสงบที่ปกติ ที่เราคนเราผิดปกติเนี่ยก็เกิดจากการที่คนเรานั้น ใจไม่นิ่งใจไม่เย็นใจไม่สงบ ใจไม่วาง นี้ถ้าเรา ใจเราเย็นนิ่งสงบแล้วใจเราวางเราปล่อยแล้วเราไม่ยึดติดแล้ว เราก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง เพราะชีวิตของคนเรานั้น อยู่ด้วยความหวัง อยู่ด้วยกำลังใจ อยู่ด้วยความดี แต่บางครั้งคนเราเนี่ยต้องเกี่ยวเนื่องกับคน มันก็เลยมีเหตุให้วุ่นวาย เกิดความยุ่งยาก เกิดความสับสนขึ้นมาในชีวิต ท่านก็เลยให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิต ให้เรามีสติใจเย็น และที่สำคัญก็คือ อย่าไปคิดไปเองในทุกเรื่องราวว่าจะไม่เป็นไรหรือเป็นอะไรมากไหมหรือว่าจะเป็นยุ่งยากอย่างไร คือพยายามอย่าคิดไปเองว่ามันจะไม่เป็นไรหรือว่าจะเป็นอะไร หรือว่าจะมีอะไรหรือจะไม่มีอะไร หรือว่าจะเกิดอะไรหรือไม่เกิดอะไรเนี่ย พยายามอย่าคิดไปเอง มันจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา จะเกิดเรื่องหรือไม่เกิดเรื่อง มันจะเกิด อะไรขึ้นหรือไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราไม่ต้องคิดไปเอง ให้เรามีสติ นะไม่ต้องคิด ให้เรามีสติแล้วเดี๋ยวเราปัญญาเกิดขึ้น มันก็จะค่อยๆจัดระบบระเบียบในเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องชีวิต ว่าเราคิดไปเองนี่แหละ เรามีไม่มีเราเป็นไม่เป็นเราใช่ไม่ใช่เราจริงไม่จริงเราถูกไม่ถูกเราดีไม่ดี อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกิดตัวตนมีความคิด คนเราถ้ามีตัวตนมีความคิดเนี่ย สมองจะไม่ว่างไม่โล่งไม่โปร่งไม่เบาไม่สบาย จะเกิดความวิตกกังวล ซึ่งท่านก็เลยบอกว่าไม่ต้องคิดไปเองก็เพราะเหตุนี้ เพราะว่าความคิดอย่างเดียวมันช่วยอะไรมากไม่ได้ นอกจากสติปัญญาที่เกิดขึ้นมากับ สิ่งสิ่งนั้นในขณะนั้น เพราะว่าทุกอย่างแหละถ้าเราขาดสติปัญญาแล้ว มันจะมีเรื่องของกิเลสเข้าแทรกนะความโลภความต้องการ ความโกรธ ความขัดเคือง ความหลง ความกลัว ความกังวลวิตก ความยึดติดนะ หรือว่าความรัก ความชอบ ความยินดี เพลิดเพลินอะไร ความหมกมุ่นผูกพันยึดติด อันนี้ก็เกิดจากการที่เรา ขาดสติแล้วก็คิดไปเอง ถ้าหลายๆคนคิดมันก็เป็นเรื่องตื่นตูม เป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องที่ไร้สาระไป แต่ดูเหมือนจะมีสาระ แต่ก็ไร้สาระ ดูมีประโยชน์ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าคนเราคิดไปเอง ท่านก็เลยบอกว่า เลิกคิดไปเองนะ เลิกคิดไปเองได้ มันก็จะเป็นธรรมดาเป็นอย่างนั้นเอง เป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีอะไร ทุกอย่างเคลียร์ได้คลายได้ดับได้วางได้ แล้วแล้วไปได้ในที่สุด ก็เลยสรุปว่า เลิกคิดไปเอง สุขังเสติ